สังเกตไหมว่าเขากลืนไปแล้ว
เออ
เขากลืนเป็นหินไปแล้ว คือคือกลืนไปในต้นไม้แล้ว อันนี้ยี่สิบปีนี่ผมตีแค่ ผมตีแค่เบาๆ
ครับ
แต่ว่าราคาที่เขาอยู่นั้นไม่ทราบเลยครับว่าเท่าไหร่กี่ปี
อ่า
เขากลืนไปแล้วเขาไม่ได้เป็นกระฟากเขากลืนกันเลย
เอาเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ต้นนี้ไปเลย
คือ ส่วนหนึ่งเลยครับ นี่คือส่วนหนึ่งของต้นไม้เลย เขากลืนกันไปแล้ว
นี่นะครับ ดูไว้เป็นบุญตานะครับ ผมดันด้นเข้ามาในป่านะครับ ยุงเยอะนะครับ เดินมาก็โหลื่นเลยนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่อาจนะครับ ขอบคุณอาจารย์เบิร์ตนะครับ ที่เป็นไกด์ตัวพาเที่ยวเก็บของอัศจรรย์นะครับ
ครับ ส่วนโน้นสองคนเป็นคนคอยระวังหลัง
คอยระวังหน้าระวังหลัง
สัตว์ป่า survey สัตว์ป่ามาหรือไม่มาคอยคอย survey อยู่ครับ <laughs> นี่คอย survey อยู่ อันนี้คอยป้องกันอยู่
นี่นะครับท่อนที่หักนี่เหมาะเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าทิ้งยอดแล้ว
ครับครับเดี๋ยวผมนั่นครับ
นี่ เดี๋ยวต้องมาทำพิธี อาจารย์เบิร์ตทุกครั้งเห็นอาจารย์ต้องพกน้ำน้ำแดงน้ำเขียว